ทนกระแส TikTok ไม่ไหว ต้องรีบมารีวิวร้านส้มตำ มีร้านส้มตำที่คนเยอะมาก ที่นี่เขามีเด็ดตรงเมี่ยงปลาทอดด้วย
เปิดปิดร้านกี่โมงครับเนี่ย
เปิด 10 โมงครึ่งครับ ปิดครัว 6 โมงครึ่งครับ
หยุดวันไหนบ้างครับเนี่ย
หยุดวันพฤหัสครับ
มาที่นี่นะครับ สแกนสั่ง
ร้านส้มตำลำกะติดถนนตรังพัทลุง ร้านนี้เขาบริหารด้วยคนรุ่นใหม่
สแกนสั่งอาหารทางโทรศัพท์ได้เลย
กดสั่งปุ๊บรอไม่นานอาหารก็จะมาเสิร์ฟ
ประเดิมด้วยเมนูแรกเลย เมี่ยงปลาเผา
ช่วงนี้หน้ากระท้อนก็ต้องสั่งตำกระท้อน
เมี่ยงปลาทอดจานนี้โคตรถูก 180
คอหมูย่าง 60 เองทุกคน
เสียดายมันเยอะไปหน่อย ชิ้นก็อย่างใหญ่เบิ้มเลย จิ้มกับน้ำจิ้มสูตรมะขาม ลงตัวเป๊ะ
ข้าวเหนียวโรยหอมเจียวจุกๆ แบบนี้เห็นแล้วใจฟู
ให้มาแบบพูนๆ ตอนแรกคิดว่าไก่ทอดเหนียวหาดใหญ่
ตำกระท้อน 90 ลาบปลาหมึก
หนวดให้มายาวๆ อย่างยืดเลย
ตำกระท้อนนี่ก็มีความเปรี้ยวมันหวานเค็ม
หน้ากระท้อนห้ามพลาดเลยนะครับเมนู
และแล้วก็ถึงเมนูเด็ดที่ผมรอคอยจะกิน
เมี่ยงปลาทอดพร้อมผักทั้งสวน
เป็นปลานิลนะ แต่เขาทอดมาดีมากเลย ไม่มีกลิ่นโคลนสาบคาว จะกินเปล่ากับน้ำจิ้มซีฟู้ด
หรือจะกินคู่กับผักที่เขาให้มาก็โอเค
รับประทานส้มตำเผ็ดๆ ที่นี่น้ำแข็งน้ำดื่มก็บริการตัวเองฟรีนะครับ